โอเคนะคะนักเรียนร้องเพลงโบกวรรณยุกต์พร้อมกัน
โบโบ โบ วรรณยุกต์โบ โบ วรรณยุกต์นั้นมีสี่รูปส่วนเสียงมีห้าเสียงสำเนียงแตกต่างกันไป ปลากินปลาในนา ปลากินปลาในนา นี่นะคือเสียงสามัญ ฉันฝันเห็นผี ฉันฝันเห็นผี นี่คือเสียงชาวา ยา ปา ปา ยา ปา ปาเขาบอกว่านั่นคือเสียงเอก เสาสีและถือปืนเสาสีและถือปืนสีใช่อื่นคือเสียงตรี นี่นั่นโน่นหน้าโง่ นี่นั่นโน่นหน้าโง่คือเสียงโทโปรดได้จดจำคือเสียงโทโปรดได้จดจำลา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  โบโบ โบ โบโบโบ
โอเคนะคะ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์ในอักษรสามหมู่ใช่ไหมคะ เรียนมาแล้วไหนใครคิดว่าตัวเองจำได้หมดทั้งสามหมู่แล้วคะ ไหนใครคิดว่าตัวเองจำได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว โอเคนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนกันแล้ว การผันวรรณยุกต์ไหนนักเรียนคนไหนที่คิดว่าตัวเองผันได้ เกือบหมดแล้วเข้าใจเกือบหมดแล้ว ไหนใครผันได้บ้าง โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยกันในวันนี้นะคะก่อนอื่นถามว่าในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ย เราคิดว่าการ ใช้วรรณยุกต์ต่างๆมันมีประโยชน์ยังไงกับตัวเราคะในการสื่อสารมันมีประโยชน์ยังไงทราบไหมคะ
การจำครับ
การจำยังไงมันมีประโยชน์ยังไงคะการผันวรรณยุกต์
การ
ทำให้เราเป็นยังไงคะ ทำให้เรา
ผัน
สามารถยังไงคะ
ผันได้
สามารถที่จะผันวรรณยุกต์ได้เป็นไง ถูกต้องถูกต้องแล้วก็เขียนได้ถูกต้องด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้ จากเพลงเมื่อกี้เนี่ยจะมีตัวอย่างของคำที่ออกเสียงต่างๆกันนี้ครูจะให้นักเรียนยกตัวอย่างคำที่นอกเหนือจากในเพลงนี้ โดยให้แต่ละกลุ่มนะคะยกตัวอย่างคำที่ผสมด้วย อักษรสามหมู่มา กลุ่มละหนึ่งคำนะคะโดยที่เริ่มจากอักษรกลางก่อนนะคะ ก่อนอื่นอักษรกลางเราทบทวนนิดนึงอักษรกลางมีตัวอะไรบ้างคะอักษรกลางเร็ว
กอไก่
มีอะไรบ้างคะ
จอจาน
มันมีตัวอะไรบ้าง
กอไก่จอจานดอเด็ก
ยกนิ้วด้วยค่ะเร็วๆมีอะไรคะ
กอไก่จอจานดอเด็กดอชดา
อะไรคะ
ดอเด็ก
อันนี้เป็นอักษรกลางทั้งหมดไหมคะ
มา
เป็นใช่อักษรกลางทั้งหมดไหม
ใช่
ไหนกลุ่มไหนตอบว่าเป็นอักษรกลางทั้งหมดเลย
หนึ่ง
ไหนคะเป็นอักษรกลางทั้งหมดเลยไหม ตัวไหนไม่ใช่อักษรกลางคะตัวไหนไม่ใช่อักษรกลาง
จอจาน จอจานจอจานจอจาน
นะ ครูให้เวลา1 นาทีนะคะ
ตอชดา
ครูให้เวลา1นาทีไหนตัวไหนไม่ใช่อักษรกลาง
จอจาน
ถามอีกครั้งหนึ่ง
ก็ไข่
ในนี้ทั้งหมด
ปอปลา
หยุดค่ะ ในนี้ทั้งหมดเป็นอักษรกลางทั้งหมดหรือไม่เป็นหรือไม่เป็นอักษรกลางไหนกลุ่มไหนตอบว่าเป็นทั้งหมดเลย
เป็นครับ
เอามือลงกลุ่มนี้ล่ะคะยกเล่นยกขึ้นศอกหมายความว่ายังไงเป็นหรือไม่เป็นหมดคะ เป็นหมดไหม
ไม่ครับ
ไม่โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อักษรกลาง จำยังไงอักษรกลาง ไก่จิก
ไก่ เด็กตายบนปากโอ่ง
ตาย เด็กเราดิกอไก่บนโอ่งจิกปากตายใช่หมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ดังนั้นนะคะดังนั้นเหล่านี้เป็นคำที่เป็นอักษรกลางทีนี้ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มใครจะตอบเร็วกว่ากันให้หาคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ แต่ขึ้นต้นด้วยแต่เป็นคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง กลุ่มไหนได้ก่อนตอบมาเร็ว
กลางกลางกลางเต้า
กอไก่
ยกมือค่ะถ้าไม่ยกมือบอกไม่ได้นะกลุ่มไหนก่อนกลุ่มไหนเอาใหม่เอาใหม่เอามือลง
กลางกลาง กลาง กลาง
เอานะคะ
กลาง คาง
ให้หาคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง
คาง อบ
ที่ออกเสียงเป็นเสียงสามัญยกมือกลุ่มไหนพร้อมในหนึ่งพร้อมในหนึ่งยกก่อนกลุ่มที่
อบ
ไหนคะ พูดมาว่าคำไหนคะ
อบ
อก ในหนึ่งบอกว่าอกใช่ไหมคะ
หลบ
กลุ่มนี้ล่ะคะ
กลาง
กลาง มีกลุ่มไหนอีกคะที่ยกมือมีกลุ่มไหนอีก
เต่า
เต่า เมื่อกี้ครูบอกว่าให้หาคำที่ มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางและ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ
ครับ
ดังนั้นอันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะทีนี้มัน ตรงนี้บอกว่าแก้ตัวแล้วบอกว่าเต่าเต่าแต่ว่ากลุ่มนี้ยกมือก่อนถูกทุกคำแต่กลุ่มนี้ยกก่อนได้1แต้มนะคะกลุ่มที่เท่าไหร่คะ
ครับ
กลุ่มที่3ได้ 1แต้มนะคะโอเคนะผ่านไปต่อไป เอาอันนี้ก่อนต่อไปคำที่ดูบรรทัดนี้นะคะ บรรทัดนี้ แป๊บนึง โอเค อันนี้นักเรียนไทยเรียกอักษรอะไรคะ
สูง
อักษรสูงมีกี่ตัวนะคะ
11
11 ตัว 11 ตัวมีตัวอะไรบ้างหลักการจำอักษรสูงว่าไงคะ
ผีฝาถุงข้าวสารให้ฉัน
ผีฝาถุง นักเรียนเหมือนเดิมให้นักเรียนยกตัวอย่างคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงมากลุ่มละหนึ่งคำอ้าวใครเร็วตอบก่อน
อี
กลุ่มนั้นยกก่อนนะคะ
ขา
คำว่าอะไรคะ
ขา
คำว่าขานะคะขา อันนี้เป็นสูงเป็นกลางนะคะครูเขียนวางนะอันนี้เป็น อะไรคะสูงนะคะขาอ้าวกลุ่มไหนยกที่สองกลุ่มนี้คำว่าอะไร
ขาไข่
ขา
ไข่อ่าง
ขากลุ่มนี้ล่ะ ผีผีเอาไม่เอาผีผีในบทจำอะไร
ไข่
ไข่ ครูบอกว่าที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ
ขำ
อันนี้ไม่ได้นะ
ข
ไม่ได้นะคะ
ขำ
กลุ่มนี้ใครตอบขา กลุ่มไหนตอบแรกกลุ่มไหนกลุ่มแรกนี่ใช่ไหมคะโอเคกลุ่มนี้ได้แต้มไปนะคะกลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมคะ แต้ม อาศัยความเร็วด้วยนะคะ โอเค เราเริ่ม
พูดหน่อยเนี่ย
ต่อไป อักษรสูงมี กี่ตัวนะคะ
11 ตัว
11 ตัวใช่ไหมคะนี่ อักษรสูงทั้งหมดเลยไหมคะนี่
กลุ่มสองกลุ่มทั้งหมด
ดูสิ ไหนกลุ่มไหนบอกว่าอักษรสูงทั้งหมดเลย อักษรสูงทั้งหมดเลยไหมคะ
ได้
โอเคนะคะโอเคถูกต้องนะคะ ต่อไป นี่สิ โอเค ถามว่าอักษรกลางก็9อักษรสูง11อักษรต่ำกี่ตัวคะ
20
โอเคมากอันนี้เป็นอักษรอะไรคะ
ต่ำ
อักษรอะไรคะ
ต่ำ
อักษรต่ำใช่ไหมคะอักษรต่ำ เมื่อเราจำอักษรกลางอักษรสูงได้แล้วอักษรต่ำก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะเพราะว่าอักษรตัวไหนพยัญชนะตัวไหนที่มันไม่ได้อยู่ในกลางและสูงแสดงว่าอยู่ในหมวดอักษรต่ำใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเอายกก่อนเลยนะคะตัวอย่างกลุ่มนี้เอายกก่อนเพื่อนเลยกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สอง
ผมยกที่
คำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำเอามาค่ะ
นา
นะ โอ้สระอามาเลยใช่ไหมคะหนีมา
เรียบร้อย
เรียบร้อยกลุ่มนั้นล่ะ
งู
อะไรคะ
งู
งู แตกต่างนะคะงูอะไรอีกคะกลุ่มไหนอีกกลุ่มนี้ล่ะคะ
ลา
ลาโอสระอาสระอื่นได้ไหมคะ
ลาว ผมบอกสรุป
อ่ะ
ทำ
ลำ
ทำครับ
อะไรนะ
ทำทำ
ทำ
สระทำ สระทำ
เอ อ่ะ
สระทำผู้ครอง
ถูกทุกคนนะคะถูกทุกกลุ่มดังนั้นกลุ่มที่ยกก่อนต้องได้สิทธิ์ก่อนนั่นก็คือกลุ่มที่
สอง
กลุ่มที่สองนะคะกลุ่มที่สองได้แล้วหนึ่งแต้มนะคะเหลือกลุ่มไหนยังไม่ได้
ยัง
กลุ่มสี่ต้องจ้องแล้วนะคะจ้องแล้ว โอเคนะคะ ทีนี้เราสังเกตว่าคำเหล่านี้ มันไม่มีรูปวรรณยุกต์มีตัวนี้เราออกก่อนนะคะ โอเค ถามว่าอักษรกลางนักเรียนคะอักษรกลางก็อ่านพร้อมกันสิคะ
โอกลางเตา
อบกลางเตานะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง อักษรกลางอบกลางเตา มีอะไรคะ มีรูปวรรณยุกต์ไหม
มีครับ
มีรูปวรรณยุกต์ไหม
มีครับ
ไหนใครกลุ่มไหนตอบว่ามี ใครตอบว่ามี ใครตอบว่ามีคะ ถ้ามีรูปวรรณยุกต์เป็นรูปวรรณยุกต์อะไรคะ
เอ
ไหนอะรูปวรรณยุกต์เอกรูปอยู่ไหนอะรูปอยู่ไหนคะ รูปอยู่ไหนคะ เนี่ยคะแนนกลุ่มไหนดีกลุ่มไหนกลุ่มอะไรคะ
สี่ ไม่ใช่
นะคะโอเคมันไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ อันนี้ก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์
กลุ่มที่ชนะคือ
เราร้องเพลงมาแล้วเอาไหนเพลงว่าไงคะเพลง ฮะเพลงวรรณยุกต์ขึ้นต้นว่ายังไงคะวงวรรณยุกต์
โบ
วรรณยุกต์มีกี่ลูก
สี่ลูก
วรรณยุกต์มีสี่ลูก
เสียง
มีกี่เสียง
ห้าเสียง
เออลูกมีสี่ลูกมีรูปอะไรบ้าง
เอโอเอวา
อันนี้มีรูปเอกรูปโทรูปตรีรูปจัตวาไหมคะ
ไม่
ไม่มีดังนั้นไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ อันนี้ก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่
มี
นะคะไม่มีทีนี้เรามาดูว่า คำเหล่านี้มันไม่มีรูปวรรณยุกต์แล้วมันออกเสียงยังไงนะคะ เดี๋ยวให้เล่นเกมนิดนึงนะคะ เราจำพยัญชนะได้แล้ว ต่อไปเรามาที่
ไก่
เดี๋ยวเราจะ เกมนี้นะคะเราจะมีเกมชื่อว่าวงล้อวรรณยุกต์นะคะ วงล้อวรรณยุกต์ซึ่งก่อนที่จะให้นักเรียน เล่นเกม เราจะมา ดูในเรื่องของการอ่านวรรณยุกต์ในอักษรสามหมู่ โดยทบทวนที่เราเรียนผ่านมานะคะ ถามว่าคำว่าเอานักเรียนอ่านพร้อมกัน อ่านว่าอะไรคะ
โอกา เตา
เตาหรือเต่าคะ
เตา
สามคำนี้มีพยัญชนะต้นคือ กวีลา พยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ
อาอ่าน
อันนี้นะคะ
กอไก่
อันนี้นะคะ
กอเต่า
จะเห็นว่า ทั้งสามคำนี้มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง อันนี้ก็มีพยัญชนะต้นเป็นอักษร อะไรคะ
สู
นักเรียนอ่านพร้อมกัน อ่านว่าอะไรคะ
ขา สา ไข
อันนี้มีพยัญชนะต้นเป็นอะไรคะ
นา งู ลา ตำ
เป็นพยัญชนะต้นเป็นอักษรอะไร
สูง
อักษรอะไรคะนี่
ตาม
อักษรต่ำทีนี้มาสังเกตพยัญชนะต้นที่ เป็นอักษรกลาง
โอ้ย
มีเสียงเป็นอะไรคะ มีเสียงเป็นอะไร
สามัญ
กลุ่มที่หนึ่งหากลุ่มที่หนึ่งก่อนกลุ่มที่หนึ่งชอบคุย กลุ่มที่หนึ่งอักษรกลางเมื่อไม่มีรูปวรรณยุกต์ให้เห็นไม่มีรูปวรรณยุกต์
ก็เป็น
เป็นเสียงอะไร
เสียงสามัญ
อกกลางเตาเป็นเสียงอะไรคะ
สามัญ สามัญ
เรามาเทียบเสียงกับเพลงของเราได้ไหมคะ กากินปลากากิน
กา ปลาใน
ปลาในนาเป็นเสียงอะไรคะ
สามัญ
เสียงสามัญทั้งนั้นเลย
นั่นแหละ
อันนี้ดังนั้นเราก็ได้แล้วว่าอักษรกลางเมื่อไม่มีรูปวรรณยุกต์ผสมกับสระเสียงอะไรคะนี่ สระเสียง
ยาว
ยาวนะคะครูขอเปลี่ยนตัวนี้เป็นจะได้ง่ายขึ้นเพราะว่า
อา
ถ้า บางคำมันจะทำให้เรียนสับสนเราเอาความรู้พื้นฐานก่อนพอชั้นสูงขึ้นไปเราค่อยไปเอาในเรื่องของคำเป็นคำตายนะคะตรงนี้เราเอา ง่ายๆก่อน เอาเป็น อะไรคะ
อา
เอาคำว่าอะไรคะ
อา
อา
อาม
โอเค เอาคำว่าอา
เอาคำว่าอาม
ในอักษรกลางถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์จะออกเป็นเสียง อะไรคะ
สามัญ
เสียง มาดูอักษร สูงบ้างค่ะอักษรสูง ครูขออนุญาตเขียนเลยเส้นนะคะไม่พอ นะคะขอการไปนิดนึงอักษรสูงเหรอคะอักษรสูงมีรูปวรรณยุกต์ไหมเนี่ยคำว่าขาสาไขมีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ
ไม่
มีไหมคะ
ไม่
สีหมอกมีรูปวรรณยุกต์ไหมคะอักษร เนี่ยกลุ่มพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงมีรูปวรรณยุกต์ไหมคะนั่ง ดีๆค่ะ
ไม่ครับ
ไม่มีใช่ไหมคะทวีลาภมีไหม
ไม่มีครับ
ทวีลาภทำอะไรนะอยากให้ทวีลาภเป็นตัวแทนกลุ่มตอบคำถามดีไหมนะ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ก็ต้องหันมาดูสิคะเดี๋ยวครูจะถามบ่อยๆคนที่เล่นครูจะถามบ่อยๆเลยนะคะดังนั้นต้องเอาให้แม่นนะ
ยกสองเลยครับ
ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าขาสาไข ออกเป็นเสียงอะไรคะ
สามัญครับ
ไหนใครตอบกลุ่มไหนตอบก่อนยกมือเลย กลุ่มนั้นยกก่อนใช่ไหมโอเค
ยก
กลุ่มนั้นยกก่อน
ไอเด้อ
ทำโต๊ะตรงๆลูกทำโต๊ะตรงๆพูดชัด
ไป เด้อ
ออกเป็นเสียงอะไรคะ
สามัญไม่ใช่
ออกเสียงอะไรคะ
จัตวาครับ
ออกเสียงอะไร
จัตวา
ออกเสียง
จัตวา
ไหนในกลุ่มกลุ่มนี้ออกจัตวากลุ่มนี้ยกครั้งที่ยกที่สองออกเป็นเสียงอะไร
สามัญ
อันนี้ออกเป็นเสียงอะไร
เขียนออกไปเลย
อย่าเล่น ออกเป็นเสียงสามัญกลุ่มไหนอีกยกที่สาม ออกเป็นเสียงอะไรคะ
จัตวาครับ
เสียงอะไรคะ
จัตวา
ทีละหน้าเสียงอะไร อังเปาเสียงอะไร เสียงอะไรคะ
สามัญครับ
เสียงสามัญเหรอคะ นักเรียนหันมาขออาขา
สอ
ขาไม่เอก
ขา
ไม่โท
ขา
ถ้าใส่ไม้จัตวาอ่านว่าอะไรคะ
ขา
อ่านเหมือนเสียงนี้ไหมคะ อ่านเหมือนเสียงนี้ไหม
เหมือน
เหมือนไหมคะ เหมือนอ่านคำนี้สิสออา
สา
ไม่เอก
สา
ไม่โท
ซา
ไม่ตี
ซา
ไม่จัตวา
สา
ออกเป็นเสียงนี้ไหมคะ ออกเป็นเสียงนี้ไหม
ออก
ออกใช่ไหมสาที่ถ้าออกถ้าผสมจัตวาก็จะออกเป็นเสียงสา ไขล่ะไม่เอกไข่ไม่โทไข่ทีนี้ไม่จัตวาไหมคะ
ไ
ไม่จัตวา
ข่
ไข ดังนั้น อักษรสูงพยัญชนะคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงเมื่อผสมกับสระเสียงยาวภูมิริน อย่าให้เรียกอีกนะคะ ถ้าเรียกอีกครูให้ทานยา นะทานยาวันนี้ได้ทานยาไหมลูก หวาไม่ได้ทานยาเลย ยาคุณหมอให้มาโอเคนะคะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า คำที่ มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูงผสมกับสระเสียงยาว เมื่ออยู่ในรูปสามัญก็คือไม่มีรูปวรรณยุกต์ให้เห็นเลยเราจะออกเป็นเสียงอะไรคะ
จัตวา
เสียงจัตวานะคะดังนั้น ได้คะแนนไหมคะ กลุ่มที่ยกมือก่อนเลยคือกลุ่มที่เท่าไหร่คะ
หนึ่ง
ได้คะแนนไหมคะ มีไหมเขาตอบว่าเป็นเสียงจัตวา
จะตะวัน
ดังนั้นกลุ่มที่หนึ่งได้อีกหนึ่งแต้มนะคะ
ได้ 11
อ่านนะนะนะแล้วนะคะเอาดีๆนะคะยังมีอีกมากมายที่เราจะต้องดั้มคะแนนนะคะที่จะต้องเอา
อะไร
นะคะโอเคนี่ไง ยกมือ ให้กลุ่มโน้นก่อนกลุ่มโน้นก่อน อ่ะ นักเรียนอ่านพร้อมกันก่อนสี่คำที่สี่เอาเร็ว อะไรคะ
นา งู ลา ค
อ่านไม่พร้อมกันเลยกลุ่มนี้ยังไม่อ่านเลยทำอะไรกันอยู่คะเอาเร็ว
นา งู ลา คำ
สี่คำนี้ ออกเป็นเสียงอะไรคะถามก่อนมีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ
มา
มีรูปวรรณยุกต์ไหมลูก
No.
ไม่มีใช่ไหมคะดังนั้นน่าจะอะไรมันออกเสียงอะไรนะ
สามัญ
ออกเสียงอะไรคะ
สามัญ
ตอบได้พร้อมกันวันนี้ข้อนี้เจ้าคะแนนกันไปนะคะยังไม่ให้คะแนนถูกต้องทุกคนนะคะตบมือตัวเองหน่อย
เราได้11 เย้
ตบมือตัวเองหน่อยนะคะถูกทุกคนนะคะ
เราได้ 11 เย้ เราได้11 เย้
งูลาคำเป็นเสียงอะไรคะ
สามัญ สามัญโลจิ
เสียง
สามัญโลจิ
สามัญนะคะเสียงสามัญ
สามัญ
นะคะโอเค
เราได้ 111 เราได้11นะเนี่ย
นี้เราได้แล้ว ต่อไป นะคะ
เราได้900 เนี่ย
ต่อไปให้นักเรียนนะคะให้นักเรียน
ได้ 11 กลุ่มหนึ่งหลายๆ
นะคะทีนี้เรามาดูที่ คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง ผสมวรรณยุกต์ ผสมวรรณยุกต์เอกกลุ่มไหนจะตอบก่อนเร็ว กลุ่มนี้ยกก่อน
ได้แบบ
ผสมวรรณยุกต์เอกขึ้นต้นด้วยพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง คำว่าอะไรคะ
ยา ยา
ฮะ
ยา
อะไรนะ
เ
เอาอักษรเอาสระอื่นได้ไหมคะสระเสียงยาวตัวอื่นได้ไหม
เฮ้ยเขางู
ขอเป็นสระเสียงยาวตัวอื่น
อะไร จี้ครับ
ฮะ
เฮ้ย
ที่เป็นเสียงอะไรคะเสียงขอเป็นเสียงขอเป็นใส่วรรณยุกต์เอกนะคะใส่วรรณยุกต์เอก
เสียงโต ที่
ตัวอะไรคะ
เจือ เจือ จอ
อะไรคะ
เจือ
จืออันนี้กลางนะคะกลาง จือ
อะไรนะ
เพื่อนหัวเราะแล้วจือ อ้าว
เจือ
ไหนอันไหนที่สองยกครั้งที่คำว่าอะไรคะ
หาเต่า
ฮะ
หา
หาเป็นหอหีบเป็นพยัญชนะอะไร
เฮ้ยบอกนะ เต่า
อะไรคะอ้าวพุทธิพัฒน์ว่าอะไรนะ
เต่า
อ้าวเหรอพุทธิพัฒน์กลัวคะแนนเสีย
เต่า บอก
กลัวคะแนนหายใช่ไหมคะ
เต่า
เป่านะคะเป่า
มั่ว
เป่าอ้าวเร็วกลุ่มไหนอีก
จำ
อ้าววรรณยุกต์อะไรอ่ะผิดเกณฑ์แล้วผิดกติกาแล้วบอกว่าใส่วรรณยุกต์เอกนะคะมีรูปวรรณยุกต์เอกคำอะไรคะ ฮะ
ลุ
ตู่
งตู
ตู่ ตู่เหรอคะอ๋อลุงตู่ใช่ไหมคะ
ครับ แม่ยังไม่เป็นผมบอก
โอเคไม่เป็นไรนะคะก็ยังเป็นพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรกลางแล้วก็มีรูปวรรณยุกต์เป็นวรรณยุกต์อะไรคะ
ตู เอ
วรรณยุกต์เอกนะคะเอาตู่
บัง
รู้จักลุงตู่ด้วยชอบไหมคะลุงตู่ชอบไหม
บัง ไม่ครับ
ถ้าไม่ชอบลุงตู่ไม่ให้
ผมชอบผมชอบผมชอบ
คุณนะคะต้องชอบลุงตู่
ชอบครับชอบผมอยากได้
โอเค
ชอบ
นะคะ
ครับ
อ่ะกลุ่ม ทีนี้ได้สามคำแล้วเอาคำที่สี่กลุ่มไหนยังไม่ได้ตอบ
กลุ่มสาม
นะ
เฮ้ยบอกโมเขาไปเร็วยังมั่วเออว่ะ
คะ ดังนั้นกลุ่มนี้กลุ่มที่สองให้เขาหน่อยนะคะให้เขาหน่อยโอเคนะคะเขามาก่อนได้อ่ะต่อไปกลุ่มไหนยังไม่ได้ตอบคะ
เฮ้ย ไอ้น้องกัน เออ
เอวาใช่ไหมคะเอาเป่า
เอาโห เป่าครับ
เป่า เป่าใช่ไหมคะเป่า
เป่าไอ้ โบก็ต้องเข้า เป่า
โอเคนะคะเป่า
เป่า เป่า เย
นะโอเค้ อะไรเรียนอ่านพร้อมกัน
เอาก็เป็นเป่า จือเป่าตู เป่า
อะไรคะ
เป่า เป่า
อะไรเอาใหม่สิ
จือ เป่า เป่า เป่า
จือเป่าตู่เป่านะคะ
เป่า โ
คำเหล่านี้เป็นคำที่ขึ้นต้นด้วย อักษรอะไรคะ อักษรอะไรอักษรกลางอักษรอะไรลูก
ก
อักษรกลางใช่ไหมคะ ถามว่าคำว่าจือคำว่าเต่าคำว่าตู่คำว่าเป่า
ดู
มันอยู่ในรูปวรรณยุกต์อะไรคะ
เอ
เอก แล้วมันออกเป็นเสียงอะไรล่ะทีนี้ไหนกลุ่มไหนตอบก่อนกลุ่มไหนตอบก่อนกลุ่มนี้ยกก่อน
อูเข้า
ออกเป็นเสียงอะไรคะ
เอ
ออกเป็นเสียงอะไร
เอ
ออกเป็นเสียงเอกนะคะออกเป็นเสียงเอก ได้แล้วกลุ่มนี้นำโอเคถูกต้องนะคะ
มีมันได้13
จือเป่าตู่เป่าออกเป็นเสียงเอกใช่ไหมคะอยู่ในรูปวรรณยุกต์เอกออกเป็นเสียงเอกนี่คือลักษณะของอักษร
มีมันได้ 12 เรียบร้อยแล้ว
กลางนะคะต่อไป
อ่านเพลงไหน
ต่อไปค่ะต่อไปอย่าเพิ่งยกรอไม่เอานะคะไม่เอาค่ะนั่งโยนไม่เอาค่ะผิดกติกาต้องนั่งดีๆนะคะ
ไปทวีเอาลง เอาตู้ยกอ่างอะไรเลย
เดี๋ยวครูทบทวนนิดนึง อันนี้ออกเป็นเสียงอะไรนะคะ
เอ
ออกเป็นเสียงเอกอยู่ในรูปอะไรเหมือนกันเลย
เอ
อันนี้รูปเอกออกเป็นเสียงเอก ทีนี้หา ถ้ายกก่อนครูให้ทีหลังนะคะ อ้าวรูปโทค่ะรูปโทที่เป็นอักษรกลาง
ผมยกก้อนนะครู
เอาผมยกก่อน
ผมยกก้อนที่ ไปนั่น
อ่ะเร็วค่ะ
ผมยกวันที่สอง
อักษรกลางไม่มียก
เป้าคนที่สอง
ฮะ
เป้าครับเป้าครับเก้าเดาเดาเดา
ฮะ
ตู้
เก้า
ตู้
เก้า
เป้าครับตู้เป้าครับตูครับตูตูไอ้ตู
อ่ะกลุ่มที่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่
ไม่โท
โอ้ย
เป้าครับโต
โตได้มาแล้วโอเคอ่ะกลุ่มต่อไป
โตเป้าครับ
ฮะ
เป้าครับ
อ่ะเขาเอาฉันเอาฉันก็เอาเอาเหมือนกันเอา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 
โต
เอาเด้า